ปกติเกม Plant vs Zombie เนี่ยมันมักจะเป็นแนวแบบมุมมองมุมสูงแล้วก็แบบกันบ้านกันป้อมอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ Plant vs Zombie นะเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนมาเป็นแบบในรูปแบบของแบบ shooting นะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นแบบ Sunflower นะซึ่งตัวนี้นั้นสามารถยิงใส่หัวได้นะซูมได้ด้วยแล้วก็ปิ้ว10 10 10โอ้ จริงๆแล้วจะมี skill ด้วยนะเฮ้ยซอมบี้โผล่ซอมบี้โผล่ปั๊บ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 สวย skill 2ฟึบ beam ไว้ว้าว อุ้ย มีบอสมาแล้ว อะไรโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ้าวแล้วบอสผมล่ะไม่ได้สู้บอสเลยมาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเค ออกไปนอกวงได้ป่าวะออกมาได้อยู่นะแต่ว่าผมนั้นต้องอยู่ในวงเฮ้ยทำไมไม่กด2แล้วก็ยิงบีมไปเลย มาเยอะใช่ไหมฮะมาเยอะใช่ไหมมาเยอะใช่ไหมเป็นตัวแท้งเหรอ ไม่แน่ใจนะครับสำหรับแบบกระถางต้นไม้เนี่ยอาจจะเป็นตัวแท้ง แล้วบีมนี่มันมีวันหมดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้บอสมาบอสมา เฮ้ย โอเค ความช่วยเหลือมาถึงแล้ว bye bye ไอ้เจ้าพวกโง่ไปก่อนนะ รถของเดฟ โอ้โห ทะลุมิติโผล่มาว่ะ ให้ทุกคนดูแบบ บรรยากาศรอบบ้านก่อนนะโอเค รอบบ้านเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีภารกิจอยู่นะ ภารกิจมาตรงนี้นี่ภารกิจก็จะมีแบบทำคะแนนให้ได้25คะแนนกำจัดซอมบี้กำจัดซอมบี้ อะไรประมาณเนี้ยภารกิจของเดฟเนี่ยให้ไปที่โรงรถโรงรถของเดฟ นี่ไงโรงรถนะเดฟเนี่ยมันจะอยู่ในโรงรถไว้ซึ่งผมเนี่ยยังไม่สามารถแบบเข้าไปคุยแบบจริงจังกับมันได้นะเพราะว่าประตูโรงรถปิดอยู่ผมจะต้องไปตามหากุญแจเปิดโรงรถซึ่งมันอาจจะอยู่ในฮอทดอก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  อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ แล้วฮอทดอกอยู่ไหนต้องไปตรงนี้เหรอ โอ้ยไปแล้วโอ้ยบินไปแล้วโอ้ โอ้ ล่วงมาเฉย เอ้ยเอ้ยยิงไปอุ้ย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 แล้วฮอทดอก stand อยู่ตรงไหนโอ้ my god จริงจังนะเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่ากลับก่อนข้างบนเหรอ มันมีลูกศรชี้อยู่นี่ว่ะ กลับบ้านก่อน เอาเหรอ อ๋อวิ่งตามไปที่ลูกศรชี้ไว้แล้วก็จะเจอเป้าหมายยิงจากไกลๆไปสิครับผมโอเค ลงมาอ้าวลงมาทำไมเอ้ยไอตัวนี้มันมีถัง เฮ้ยชึบจะซูมทำไม <laughs> ได้มาแล้วรีโมทได้มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อต้องกดค้างโอเคกลับบ้าน แล้วก็ไปเปิดประตูลงรถเปิดเย่ dev bot นะ dev bot 3,000 dev bot 3,000นะถามผมว่าผมเนี่ยเป็นพืชหรือว่าผมเนี่ยไม่ใช่ซอมบี้ เกือบจะคล้ายกันอยู่นะอ่ะผมเป็นพืชคุณสามารถยืนยันได้ไหมว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ขนมปังที่ทาเนยใช่ใช่ใช่ฉันยืนยันอะไรคือ1 บวก 2ถ้ามีเปลือก ต้นไม้ไงคุณชื่นชอบองค์กรลับหรือเปล่าใช่ถ้าเกิดว่าได้รับคำเชิญจากองค์กรลับจะยินดีไหมใช่จริงๆแล้ว dev bot 3,000 เนี่ยเป็นบอทเอาไว้รับสมัครงานสู่องค์กรลับว้าว dev bot error กำลัง reboot เปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ password 123 KC Dev Head Cat องค์กรลับที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็น LEAF นะมีเป้าหมายเดียวเลยก็คือการเอาชนะด็อกเตอร์ซอมบี้ ภารกิจแรกนะภารกิจกัมปี้สตัมปี้นะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบหายตัวไปไปช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้รางวัล 5,000 start quest คือมันจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ถูกส่งมาแทรกซึมในฐานทัพซอมบี้เว้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานจากเขา ภารกิจในฐานะเด็กใหม่ของผมเลยก็คือการตามหาเพื่อช่วยเหลือเขาเว้ยวิ่งไปตามลูกศรเนี่ยระหว่างทางก็จะแบบมีซอมบี้มาขัดขวางซอมบี้ตามมาด้านหลัง ทางไหนล่ะ นี่ไงซอมบี้ปาร์ค เฮ้ยสัญญาณเตือน โอเค โอเคไม่ไหวซะมั้ง3ฮิวเลือดคือ3เนี่ยจะเป็นฮิวเลือดแบบส่วนตัวส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นฮิวเลือดให้พันธมิตรน่าจะอย่างนั้นใน park แห่งนี้ก็จะเป็นสวนสนุกของไอ้พวกซอมบี้เดินขึ้นได้หรือเปล่า อาชึบ อาชึบเดินขึ้นทางสไลเดอร์ปกติเขาต้องไต่บันไดไม่ใช่เหรอเกมนี้ไต่บันไดได้ไหมลองดูดิ ไต่บันไดไม่ได้งั้นสามัญสำนึกของผมก็ถูกแล้วนี่ไงต้นไม้หวัสดีครับแทรกซึมฉันน่ะคือกัมปี้สตัมปี้สรุปครับว่ากัมปี้สตัมปี้เนี่ยก็มาแทรกซึมเพื่อขโมยแผนการของไอ้ด็อกเตอร์ซอมบี้นี่แหละตัวเนี้ยมันสามารถแทรกซึมโดยที่แบบไม่มีใครรู้อ้าวปะแทรกซึมได้ยังไงวะเนี่ยอยู่ด้านบนได้ไหมอะ เอ้ยอยากขึ้นอะขอขึ้นหน่อยครับ โอ้มทุบไปหนึ่งทีอันนี้คือเรียกว่าแทรกซึมเหรอครับพี่ พี่ครับพี่ <laughs> โอ้ยดูมีการหันมามอง โคตรเดือดพี่ครับผมอยากอยู่บนหัวพี่อะครับ ขออยู่บนหัวพี่ได้ไหมครับโอ้ย ดูหน้าพี่แกเฮ้ยเอ้ยอย่างเถื่อนอะเอ้ยใจ เอ้ยเป็นคุณพี่ต้นไม้แสนขี้หงุดหงิดเว้ย ตามเขาไปรับรองไม่มีใครเห็น รับรองไม่มีใครที่จะไม่รู้ตัวระเบิดดังซะขนาดนี้ตูมไปไหนพี่โอ้ยพี่โดนโจมตีแล้วฮิวให้พี่เขา โอเค เอ๊ะอะไรทำไมผมบินอยู่ผมโดนอะไร มีซอมบี้พลังจิตเหรอ ยิงช่วยเขาช่วยเขาดีอยู่นะ โอเคบางทีผมก็ไม่ได้อยากจะเล่นเป็นตัวเอกนะ อยากจะเล่นแบบเป็นผู้ควบคุมอยากจะดูว่าฝั่งเพื่อนเนี่ยมันจะทำอะไรเล่นเป็นตัวเอกจนบ่อยละ ฮิวไป สาย support โอ้ปิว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  ยิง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  ปั๊บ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  หลังเข้าไอตัวนี้ไง อุ้ย damage โคตรเบา damage 10โอเค เฮ้ยมัน บินไปไหนเฮ้โอ้โห มันล่วงน้ำไปแล้วอ่ะปะ ถึงแล้วเหรอ หน้านี้ โอ้ เฮ้ยยิงไป ปั๊บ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 โอ้โห โอ้โห ฮิวให้พี่ต้นไม้ได้อยู่ skill 2ยิง beam ไปครับปั๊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 บไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหว โอเคกด skill 1แล้วก็เฮ้ย ลุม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 มาเลยลุมมาเลยลุมมาเลยโอเคโอเคไม่รอดแล้วแกโอ้ยผมโดนไฟฟ้าเหรอกระสุนหมด reload อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรฮิวไปฮิวเลือด ถ้าฮิวเลือดอยู่ผมก็กดยิงได้อยู่นะ อ้าวตายเหรอ ไอ้กระจอกอ่ะกระจอกโคตรเลย <laughs> สาย support โดนยิง โอเค ไปไหนครับพี่ รอผมด้วยครับพี่จะไปไหนครับกลับบ้านเหรอเคลียร์ช่วยกลับมาได้อย่างปลอดภัยพี่ต้นไม้เนี่ยก็เลยแบบไปมอบแผนการให้กับ dev bot 3,000 เรียบร้อยได้มา 5,000 อ๋อเข้าใจแล้วในการจะเล่นก็คือมารับภารกิจตรง dev เว้ยซึ่งภารกิจตรง dev bot เนี่ยมันจะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องหลักส่วนภารกิจเสริมเนี่ยมันจะเป็นภารกิจตรงบอร์ดนี้ซึ่งภารกิจตรงบอร์ดเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเว้ยเหมือนแบบเป็น side quest อะอย่างอันนี้ก็คือภารกิจปลูกกระถางต้นไม้15กระถางจะเห็นว่าพออยู่ในบ้านปุ๊บก็ปลูกได้อยู่นะซึ่งภารกิจอื่นมันก็แบบอาจจะต้องใช้ต้นไม้อื่นเว้ยตัวละครแต่ละตัวมันก็จะมีเลเวลอยู่อย่างตอนนี้ผมใช้เป็นดอกทานตะวันเนาะ บินมาเลยวู้ฮู้ แม่อันนี้มันจะเป็นสงครามที่แบบดำเนินอย่างต่อเนื่องเว้ย มันจะมีต้นพืชเนี่ยออกมาเรื่อยๆ กด3มาฮิวตอนนี้ก็เดินเข้ามาในเมืองเดินมั่วๆเดินไปเรื่อย สำหรับตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือการทำภารกิจวางกระถางต้นไม้ให้ครบ15ต้นเว้ย ซึ่งจะไปวางในบ้านก็วางได้นะแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยได้เวลไงมาวางอยู่ข้างนอกบ้านดีกว่าจะได้เวลด้วยได้วางกระถางด้วยซึ่งซอมบี้ที่มันมานี่ไงเลเวล2แล้วแค่มายืนโง่ๆอยู่ตรงนี้ก็ได้เลเวลแล้วเนี่ย วางกระถางต้นไม้ไปเรื่อยๆโอ้โหแม่งโคตรจะแบบเก็บเวลโคตรดี skill 1กับ skill 3เนี่ย combo กันได้โอ้โหฮิวให้กระถางต้นไม้กระถางต้นไม้ก็แบบเติมเลือดให้ผม oh my god นี่มันโคตร combo การ heal เลยนี่หว่า โอ้ยใครยิงมาวะ โอ้ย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 มีหุ่นยนต์มา ก็มาดิครับผมกระโดดได้คนเดียวหรือยังไงเฮ้ยเปิดฮิวไปวางกระถางต้นไม้มาเรียบร้อยนะ quest เสร็จสิ้นเฮ้ยหุ่นยนต์ยังไม่ตาย ไปไหนไอ้เจ้าหุ่นบ้า เรียบร้อยเคลียร์หุ่นยนต์ไม่ได้เว้ยไม่ได้เวลเลยเหรอ quest ปลูกต้นไม้หายไปละได้ดาวมา3โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูเกมนี้ต่อแล้วก็กดไลค์ให้ถึงสัก100ไลค์ได้ไหมผมจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยยังอยากจะดูเกมนี้ต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ